วันนี้เราจะพามาเดินตลาดสดตอนเช้าที่ประเทศจีน มาดูกันว่าตลาดตอนเช้าที่ชาวบ้านออกมาซื้อของกัน
อันนี้เป็นเครื่องในแกะทุกคน ปกติเคยเห็นแต่เครื่องในวัว บัวลอยทำสดทุกคน ขายมาแล้ว 30 ปี 3.5 บาทครึ่งโล 7 บาทครึ่งโล นั้นปลาเหมาเองทุกคน 4 บาทกว่า ทั้งถุง 10 บาท
งบ 300 บาทจะซื้ออะไรได้บ้าง เขาบอกกันว่าอาหารเช้าในตลาดแบบนี้คือฟินที่สุดแล้วทุกคน แถวหลังมหาลัยเราจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งที่เราเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าตอนเช้าจะมีตลาดสดทั้งเส้นเลย วันนี้เราก็เลยตื่นแต่เช้าขับรถมา
คนเยอะมาก วันนี้วันเสาร์นะ น่าจะประมาณ 7:30
ตั้งใจจะมาซื้อวัตถุดิบไปตุนไว้ทำกับข้าวที่หอกัน
来点豆腐吧，
怎么卖呢？
那个4块钱一斤。
哎，4块钱一斤。
哎，对，老价钱，这个豆腐可好吃了，就炖炒煎炸就可以。这是炖羊肉的，这是炒的，这是烩的，这是凉拌的，
炒来一点。
好不？可不可以？少不少？
好，可以，可以，
这样的吗？
再少一点可以吗？好的，好的。
可以吧？好的，好的。
这个你自己做吗？
对，自己做，自己做，它不是好吃吗？2块04分，给2块钱。嗯，
好，谢谢。
不客气。这一半，这个一半，好嘞。那家要一瓶？
一瓶多少钱呢？
啊
一瓶多少？
？13，13，人家要15，他要13。
ในตลาดสดก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีซอสงาทำสดแบบนี้ โมสดขนาดนี้ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงดี
ร้านขายเต้าหู้ทุกคน
要两个噻，各的一个，
这个是什么？
这是牛奶，
牛奶怎么卖呢？
这牛奶生的，回家再煮，你不喝酸奶吧？
生的怎么卖呢？
生的3块钱一斤，
那这个一杯呢？
这个2块5。
阿姨，你卖到几点？我一会儿买完东西回来可以吗？
啊，8点多。
8点多。好的。อันนี้เป็นรากบัว 怎么卖呢？阿姨？
3块，行了就是3块5，咱自己挖的，
三自己挖。
找个边儿，这不是自己挖的，找人工挖的，不是找山上拿的。
อ๋อ 好的，谢谢。10毛一斤吗？ 3.5 บาทครึ่งโลกะหล่ำปี
10块钱5斤，10块钱5斤的。
10块钱5斤โอ้ถูกมากเลยนะ 50 บาท 2.5 โล 50 บาทอะทุกคน อันนี้เป็นของหมักของดอง เขาน่าจะทำเองทุกคน มี Tangkwa ดอง อันนี้คือเห็ดเหรอ ไม่รู้อะอันนี้เป็นดอกไม้ที่เมืองนี้เขาจะฮิตกินกันอะเอาไปทำอาหารอะเอาไปต้มซุป ลืมไปแล้วว่าเรียกว่าดอกอะไร องุ่น 25 บาท ครึ่งโล ใส่รถบรรทุกมาแบบนี้เลยชูชู辣椒怎么卖呢？
5块2斤
5块2
啊，
多少钱一斤？
1块5，2块5，
一斤ครึ่งโล ประมาณเกือบ 10 บาท 1.2 หยวน 7 บาท ครึ่งโล
2块1，2块钱。我就是想要2 块钱的，
โอ้ ทั้งถุงนั่น 10 บาทเองอะ
1块钱一捆，1块钱一斤。
ผักนี้คนซื้อเยอะมากเลยอะเราไม่รู้ว่ามันคือผักอะไร เราซื้อทีละเป็นถุงแบบนี้เลย นั้นปลาเหมาเองทุกคน ปลาเหมาประมาณ4 บาทกว่า
8毛。
เยอะมาก
2块1，2块钱，
ทั้งถุง 10 บาท ถูกมาก
蔫儿啊蔫儿，
这个给我切点吧。对，小块。
3块4这个，它刚出来，
不是，可以切吗？要小块。
要小块儿。
对，可以可以。
1块5。
好的，这个香菜呢怎么卖？
香菜
对，怎么卖呢？
给抓5毛钱那多了。
5毛钱，好的。
哎，
2.5 บาท
这够吃了。
一过去了，一共多少？
2块。
好的。
新平的洋葱，啥意思啊？本地的。
หอมแดง 2.8 ประมาณ
3块3。
10 บาทกว่า ครึ่งโล这个玉米怎么卖呢？
10元5个。
10元5个50 บาท ตกฝักละ 10 บาท เออ อันนี้ก็ไม่ถูกนะทุกคน เขาปอกสดๆแบบนี้เลย ลูกพลับเขาจะมีสองแบบทุกคน แบบที่เรากินกันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าคนจีนอ่ะมันจะชอบกินแบบนี้ คือเป็นลูกพลับแบบนิ่มๆอ่ะ อันนี้เป็นสาลี这个是冻梨吗？
对，对，可甜了。
อันนี้เป็นแบบปกติ这个一样吗？
那
这个和
这个8块，这个10块，这也不一样。
冻梨แพงกว่า冻梨10块ร้านนี้ขายสารพัดเห็ดทุกคนเจีย 金针菇怎么卖呢？
还有加菜了。
金针菇这个5块一斤，那2块钱一个，这2块一把。
再要一把啊，要一把吧。
要这个，
嗯，这个大了吧？
这4块。
20 บาท这个怎么卖呢？
哪个姜是吧？
这个对。
这个8块，这7块，那5块，那4块。
好，不一样是吗？
哎，
我要一个可以吗？
可以，要多少都管啊。
要这个，可以给我选吧。
这个
小一点。
小一点，
对，
这个
再小一点可以吗？
再小一点，这个，
自己吃。好的，好吧。
嗯，2块8。
好的，谢谢。ประมาณเกือบ15 บาท อันนี้เป็นหมั่นโถทุกคน เยอะแบบนี้เลย คนจีนซื้อหมั่นโถทีอะซื้อแบบเป็นถุงใหญ่ๆอะร้านบัวลอยทุกคนทางหยวนเขาขายแบบนี้เลยอะ阿姨这个怎么卖呢？
这个是14块钱30个，7块钱给15个关，
最少是15个。
最少是15个，15个才7块钱的关。
好，我来一小份儿吧。
行，要一盒7块钱关，都抓点要啥味的关，你看一样，玫瑰、香橙、草莓、山楂和薄荷，
薄荷也有吗？
有啊，
哇，太好了。
嗯，
给我选点吧，哪个卖最好？
嗯，都可以怪，看你自己的口味，你不能看哪个好怪。有的喜欢吃黑芝麻了，有的喜欢吃水果了，我这水果都给你抓点多了，行吧？一样都是俩。
好的。
哎，黑芝麻给你再添一个，给你算是仨。对，因为是7个，2、7 14，少一个给你个黑芝麻。
好的，你自己做吗？
自己做了怪，俺自己做了汤圆，为啥我卖芭蕉一吃完还过来了？我给当中卖都是卖的都是老客户，
阿姨，你干多少年了？
干了有快30年了吧。
30年了。
哎，我的丫头都30了。 <laughs>
好好好，付了，阿姨。
水滚都下，几分钟都熟了。阿乖，
好的，
挑上的，
好的，
跟下饺子一样。
好的。บัวลอยทำสดทุกคน ขายมาแล้ว 30 ปี คือทั้งหมดนี้35 บาท เราว่าคุ้มมากเลยนะ มีหลายไส้ค้ามาด้วย มีไส้มิ้นท์ด้วยอ่ะ คนจีนชอบกินมิ้นท์มาก เดี๋ยวไว้ลองไปต้มดู อันนี้เป็นข้าวหมาก那个绿色是什么？
菠菜的。
这宽的怎么卖呢？要半斤可以吗？
1块2吗？
对。
我要给你。
你要哪个？
嗯，担担面。
担担面。
细的，这个吧。
多少钱？
多少钱一斤呢？
1.2元。
1块钱。
谢谢。姐，这个是什么面呢？
手擀面。
哦，手擀面。
ถ้าเทียบกับตลาดเช้าที่เราเคยไป เราว่าตลาดนี้ของหลากหลายกว่าเยอะเลยทุกคน เนื้อวัวเนื้อแกะเขาก็เอามาแล่ขายแบบนี้เลย มีทุกส่วนตั้งแต่ซี่โครงชั้นนอกยันกระดูกสันในเลยทุกคน
36一斤。
不是这块有多少？
这里块这块多少？
35。
这
太少了，太少了。
67块8。
我买这块能不能炸酥肉啊？
能。
切不切？
切要呗。
叫你等会儿啊。
79，2斤1两多，43块5。
能不能稍微给我切切切片，然后是丝啥都管。
这个给你切，俺这本地羊67。
คนจีนซื้อเนื้อส่วนใหญ่ก็จะบอกแม่ค้าให้หั่นได้เลย เป็นแผ่นเป็นก้อนหรือเป็นเส้นก็ได้หมด
牛腩，那不是牛腩，
我不要，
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 我当要。
อันนี้เป็นเครื่องในแกะทุกคน ปกติเคยเห็นแต่เครื่องในวัว
牛杂
6หยวน1จิน 30 บาทครึ่งโล เครื่องในแกะ
这个是啥？这是碗糕。
啊，碗糕。
啊。
这个怎么卖呢？
50一斤。
50一斤。
哎，要多少都管切，你看老太要10来块钱。
那个是多块钱吗？
这12块5，12块钱。
牛肉吗？
牛肉。
เครื่องในมีหมดเลย น่าจะตุ๋นมานะ อันนี้เป็นร้านไข่这个是什么蛋？
鹅蛋。
这个。
这是鹅蛋，这个是鹅蛋。
อ๋อ ไข่ห่าน ก็ว่าทำไมใหญ่ เออ蛋
这个是40块钱。40。
200 บาทถุงนั้น เยอะอยู่นะ这个木耳怎么卖呢？
要了2块5一斤，卖3块来2块5一斤，快收摊了，马上就。
คราวก่อนไปซื้อหมูสามชั้นมีคนบอกว่าส่วนที่ซื้อไปเป็นส่วนอื่นที่ไม่ใช่สามชั้นตัวจริง วันนี้เราก็เลยต้องมาแก้มือแบบเชฟตัวจริง
ดูแบบเนื้อเยอะมันน้อย这个五花肉怎么卖呢？我来一条吧。对。
买一块吧。
肉馅的呗。
啊，是这个。
好的，可以打成肉馅吗？
可以。
一半，我只要一半。
打一半肉馅。
对。
好了。
好，谢谢。สามชั้น บดเป็นหมูสับครึ่งหนึ่ง ได้มาเป็นสามชั้นเส้นครึ่งหนึ่ง 100 บาททุกคน ตกอย่างละ 50 บาท เสื้อผ้าก็มี อันนี้เป็นลายแบบว่าที่คนจีนชอบอ่ะ คนจีนสูงอายุหน่อย
过虾还小虾啊？
โอ้อันนี้เป็นปลาสด แล้วก็มีกุ้ง กุ้งก็เป็นกุ้งสด กุ้งฝอย ซื่อเหลี่ยง 10หยวน4ขีด เจีย这个鸡翅怎么卖呢？鸡翅
鸡翅20。
来半斤吧。给我来半斤吧。
半斤？
对。
真要半斤呢？
对。
12。
好的。姐，那鸡腿怎么卖呢？
这个是8块5的，这个是9块5的。
什么区别呢？
这是肉鸡蛋的，带油的，三黄鸡蛋不带油，小鸡腿。
哦，不带油。不带油是什么？
不带油是三黄鸡蛋的，新鲜的，都是新鲜的小鸡腿。这个是带油的。
啊。
肉鸡蛋带油大的，在这了，知道吗？
哦，好的，谢谢。
嗯，没事。
酥丸子吗？
啊啊，
酥丸子吗？
哎，丸子，绿豆面丸子。
อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่คนในเมืองนี้ชอบกิน เป็นลูกชิ้นผักที่ข้างในมีถั่วงอกแครอทแบบนี้เลย ทอดกินร้อนๆเอามาจิ้มน้ำจิ้มสักหน่อยน่าจะถูกใจ
อันนี้เป็นลูกชิ้นผักทุกคน เหมือนที่นี่เขาจะฮิตกินกัน เห็นในร้านเสี่ยวหัวกัว ร้านหม่าล่าสายพานก็มี ข้างในเป็นไส้ผักแบบนี้เลย
绿豆面丸子
啊是。
多少钱的？10块，你尝一个烤。
这个叫什么？
鸡蛋卷。
ได้กลิ่นแป้งหอมๆลอยมาตั้งแต่ไกล ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นทองม้วนปกติเหมือนที่ไทย พอมาดูใกล้ๆถึงเพิ่งรู้ว่าเป็นวาฟเฟิลกรอบที่ทำจากเตาหมุนได้แบบนี้เลยทุกคน พี่เขาก็เปิดปีหนึ่งรอบม้วนออกมาก็ได้มาเป็นแท่งแบบนี้เลย
10元一包。
10元一包 50 บาทหนึ่งถุงทุกคน ทำสดๆเลยหอมมาก
เอาเลย3块一个，5块两。
你要大的要小的，都得一样。小的，要小的，小的也行，小的你俩一人一个。
一点点啊。
这个是豌豆糕，面沙的。
豌豆糕。
对，这个好吃，面沙的。
这加糖的啊。
嗯。
来一袋加糖的，这个哈。
嗯。
这加糖的。
5块钱。
卖5块钱的。
สารพัดขนมโบราณที่ตลาดนี้ก็คือมีให้เลือกแบบจุใจ อันนี้เป็นเค้กแบบโบราณของจีนจะเป็น feel เค้กไข่ เดินมานานในที่สุดก็สุดถนนแล้วทุกคน ที่นี่เขาจะไม่มีแบ่งโซนของกินผักผลไม้เนื้อสัตว์ตั้งร้านตรงไหนก็ได้พอตลาดวายก็ขับกลับไปณจุดๆนี้เราก็คิดอยู่ว่าข้าวเช้ากินที่นี่เลยไหม แต่ดูจากจำนวนประชากรที่ต่อแถวไป เราว่าร้านนี้ต้องมีอะไรแน่นอน เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเจอแม่ค้าที่ใช้มีดอิโต้ชำนาญขนาดนี้หนึ่งออเดอร์ใช้เวลาทำไม่ถึง 20 วินาที เมนูอาหารเช้าที่จีนจะขาดปาท่องโก๋ไปก็ไม่ได้ไหม ตั้งเตาหน้าร้านปั้นแป้งทอดใหม่ แป้งหนึ่งแบบทำออกมาได้ 10 เมนู สาวกแป้งทอดจะไม่ฟินได้ยังไง ปาท่องโก๋อันเท่าไม้กระบอง หรือจะห่อเป็นเกี๊ยวจะยัดไส้ไข่
看起来好好吃。
很好吃，这个好吃。
2碗胡辣汤，
啊，
一个豆沫。
เชื่อไหมระหว่างที่เรายืนดูเขาทอดไป ลูกค้าก็คือสั่งตลอดทอดไม่ทันเลยทุกคนปาท่องโก๋เขาก็คือสดจริง นิยามของคำว่ามือเป็นระวิง ไม่ใช้กับร้านนี้แล้วจะไปใช้กับใคร ในร้านไม่มีที่นั่งเราก็เลยเดินหาร้านต่อไป
ตอนนี้8:50นะทุกคน เก็บเร็วมาก ตลาดวายเร็วมาก
ไหนๆก็ไหนๆไว้อีกร้านละกัน
你好，有现榨橙汁吗？
橙汁有，橙汁16汁，还有这个汤，
这个
是梨汤。
哦，梨汤，16汁怎么卖呢，姐？
10块钱一杯。
好的，我来一杯。
好。
น้ำทับทิมคั้น คือแกะสดๆเลยพี่เขาบอกว่าเพิ่งแกะไปนิดเดียว一杯大概要用几个呢，姐？
嗯，至少得这三个。
三个，这么多。
三个也不一定够，我们都是提前剥一盒石榴籽儿。
一整盒可以做几杯？
4杯那个样子，这个比较麻烦一点，它不像那橙汁，那橙子一切切两半就行了。
หลังจากพี่เขายื่นแกะเม็ดทับทิมมาประมาณ 15 นาที เขาก็เอามาใส่ถุงกรองแล้วก็คั้นน้ำไป แก้วละ 50 บาทใช้ทับทิมทั้งหมด 3 ถุง ไม่เติมน้ำสักนิดพี่เขาจะคุ้มไหม ไม่รู้จะกินอะไรเราก็เลยกลับมาที่ร้านอาหารเช้าหลังมหาลัย
来一个甜豆腐脑，
จัดเต้าฮวยแบบหวานของโปรดมาเหมือนเดิม
还要小油条，我要少一点。
少一点，
对，
要1块钱呢。
好的好的，
好好，总共是4块钱。
好，谢谢。อาหารเช้าวันนี้ทั้งหมด4หยวน20 บาททุกคน มีปาท่องโก๋อันเล็ก1หยวน แล้วก็มีโต้ฟูหนาว เต้าหวยใส่น้ำตาลเหมือนเดิม ร้านนี้เราเคยกินแล้วอร่อยเหมือนกัน เวลากินต้องเอาปาท่องโก๋แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็มาจุ่ม มันจะเหมือน feel จุ่มน้ำเชื่อมอะทุกคน ให้มันหวานๆนิดนึงฉ่ำๆมันไม่กรอบแล้วอะ หอมกลิ่นแบบหอมกลิ่นเต้าหู้อะทุกคน มันยังได้อีกนิดนึง可以给我加点白糖吗？一勺就行。好的，谢谢。นี่แหละ แบบนี้แหละถูกต้อง หวานถึงเหมือนที่ไทย เกือบลืมมีน้ำทับทิมคั้นสดด้วยทุกคน หวานเจี๊ยบ อร่อยมาก